โดยการสอนเนี่ยมีการออกใบรับรอง ให้ไปประกอบวิชาชีพได้ด้วย ก็เลยเริ่มต้นเป็นอาจารย์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยเนื้อหาที่ผมสอนก็เป็นการนำองค์ความรู้ที่ผมได้เนี่ยและก็ประสบการณ์ด้วยเรียบเรียงใหม่ให้เป็นเหตุเป็นผล สามารถศึกษาแล้วเข้าใจที่มาที่ไปของดวงชะตาและการปรับดวงได้ หลังจากที่เริ่มต้นเป็นที่รู้จัก ผมก็ได้รับคำถามกลับมาอย่างเดิมว่า แล้วมันมีศาสตร์ไหนล่ะที่มันจะแก้ไขเปลี่ยนดวงชะตาได้ หนูอยากเป็นคนรวยอาจารย์ทำยังไง ผมตั้งใจทำงาน แต่ทำไมผมไม่ประสบความสำเร็จ ผมก็นึกย้อนไปอีกถึงการแก้ไขดวงชะตาที่แท้จริง มันคือการทำแซกี คำว่าแซกีเลยครับ คำนี้ได้ยินมานานแล้ว เรียกว่าแทบจะเป็นตำนานในวงการโหราศาสตร์เลย คือไปดูสุสานเนี่ยก็คือไปเรียนของศาสตร์การทำสุสานก่อนแซกีก็คือตัวท้ายที่สุดที่เรียนจบทุกอย่างมาแล้ว คือที่ผมเรียนมา สิบหก ปีเนี่ยยังไม่สำเร็จ เรียนดวงจีนฮวงจุ้ยแล้วก็แซกี คือเรียนมารวมเหมาเหมาทั้งหมดในเวลา สิบ กว่าปี คือป้วนเปี้ยนอยู่ในศาสตร์พวกนี้ แล้วท้ายที่สุดที่มันไม่สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหม พื้นที่สุสาน มันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ทำแซกีได้จนกระทั่งมาเจอที่เนวาน่า